สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้อยู่กับป๋าตุง เหมือนเดิมครับ โอ้โห ปีนี้จะไม่จ้างลูกน้องเลยมั้งเนี่ย ขับเองนักเลงพอ <laughs> เอาใจยากครับลูกน้องครับขับเองเลยทีนี้ ไม่ต้องง้อใครครับ โอ้ เออ แรงแต่วะ ทำไมไม่ดันนี่ไปนู่นล่ะ ปีนี้ไม่จ้างลูกน้องแล้วครับเท่าแก่ขับเองเลย จ้างมาปวดสมองไปแล้ว ดันเองเลยครับตอนนี้น่าจะดันเก่งแล้วแหละ <laughs> ระดับ
ได้เทเป็นเพื่อ
เท่าแก่ตุง นี่ยังเขาจะเฮ็ดสนามมอเตอร์คอร์สบ่ <laughs> เท่อย่างนี้สิวะ เขาทำทางนี้เอง ป๋าเขา อ๋อครับป๋า <laughs> เออน่าจะถอยยาวจากนู่นน่ะ เฮ็ดทางแบบนี้บ่
ที่ตั้งสิเลย
นั่นแหละ
ฮะ
ถมทางแบบว่าให้มันสูงจากนั้นมาหันนี่นะนี่
เป็นลูกแล้วนะ
เป็นเป็นลูกระนาดวะครับ
เป็นลูกแล้วได้ไหนมันตามตรงนี้มันตามอ่ะ
เอา เอามองนั้นคือว่าดันไปโป๊พูนแล้วก็เท่นี่ฮะ
หมอเดี๋ยวเดี๋ยวรถต่อไปก็ที่เราก็ค่อยไป
เพราะว่าเพิ่นก็ติเทมาหันอีกไง
อืม
อ๋อ
เพราะว่ามันเข้าไปมันหนักเพิ่นว่าให้เทนี่ก่อนเดี๋ยวรถหลังมาก็เทแต่หันไปอีก
อืม เออเออ
อื
สินะ
ม ไม่ผ่านนะคนขับแบบนี้
เป็นสุดเป็นสุด
<laughs> โอ้สุดเลยเนี่ยเฮ้ยเรื่องให้ตัวปลาเหนียววะ โอ้
ไอ้ไอ้ตรงเนี้ย มันขัดขัดอ่ะ
คันเร่งอะ
มันต้องหยอดน้ำกรดมันไป
ยอดน้ำกรดอยู่สิ
มันไปขัดบ่เหมือน
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ฮะ
ไปขัดมันเหมือนกันเฮ้ย เดี๋ยวนะ
ไง
กูได้มาเสียบอหย่างวะ
เสียบยัง
เนี่ย
เส
อหย่างนี่มันเสียบอหย่างดิ
เส
นี่ไหม
เต๋ใครจะไปเห็นเอามือไปบังไหม
เนี่ยเนี่ย มันอย่าไปขัดขัดจริงไหน
อ๋อ อันนี้มัน เอาอันนั้นมาลาดตัวนี้เทพันไทย
เออ
กิบล็อกโนมี
เออมัน เหยียบไปมันขัดนะ ขัดไหม บางที่มันติดเลยอ่ะ
เออนั่นแหละ
มันเป็นน้ำเนี่ย
มันหลวมแล้วเนาะมันบานแล้วเห็นมัน
ไหน
อืม
อันน้ำมันหยอดอะไร
เดี๋ยว
บอกว่าตอนตอนนี้มันบ่เป็นหรอกเวลาเป็นรังเกียน่ะ
เออเวลาครับเวลาครับ
เออ เป็น อันนี้ก็ดีเลย
โอ้บ่จ้างแล้วบ่คนครับ
บอก
โอ้
คนขับเมาเหล้า จ้างคนขับนี่ สี่วันดีเฮ้ยสามวัน เมา เมาแต่บ่มา ต้องไปตามหอดบ้าน
เออ เออ
บ่บ่จ้างละ
บ่จ้างแล้วเนาะ
ทำเองเลย
ทำเองเลยเนาะ
เออ
โอ้
ได้เต็มเต็ม
ฝุ่น บ่ยากเลยเนาะ
ต้องไปย่อมันต้องไปรับมันอยู่บ้านคุณ อ้าวถอยมาเสย
เออ ถอยมาแล้วเนาะง่ายกว่าเนาะไปพุ่นก็ลู่พุ่นไปอีก
เห็นบ่
เออถอยนี่ไกลๆนี่
อ๋อแล้วแต่ แล้วแต่ถนัด
เออ
แล้วให้เขามาเทศนี่เลยด้วย
โบกตัวคนขับรถไถแหมเขาจะได้ฮู้ว่าเทหม้องใดจั่งใด โอ้ เอาสิบเที่ยวบ่ลุง
ผมแต่ว่านี่แหละมันแต่ว่าสิบ
มึงแต่ว่าให้มันให้มันสูงเสียน้ำมันหล่นมาทางนี้
เออนั่นแหละ
อ๋อ
จะได้
ให้
เท่าไหร่สิบกว่ากัน
ให้สูงให้สูงไปฮอดทางโค้งบ่
เนี่ยระดับเนี่ยไปหอดตรงไอ้ไอ้นั่นน่ะนั่นน่ะตรงปูนนั่นน่ะ
แล้วแล้วนา
ตรงเสาน่ะนะ
เออเลยปูนไปหน่อยนึงก็ได้
อ๋อตรงปูนพุ่นนะ
เออเลยนารถไถไปนั่น
เออ
ให้สูงส่ำนี้
ก็ได้
เออเนี่ยให้ไล่ไปเนี่ย พอน้ำมันหล่นมานี่เพิ่นเข้าบ่ได้
อ๋อ
นั่นแหละ
เพิ่นเข้าไว้บ่ได้
น้ำมันติดตามทั้งนี้นะมันมาข่อยนี่ปุ๊บพอตอนนี้ปุ๊บมันเสิร์ฟมันนี่เลยมันเละไปหมดได้นี่
อ๋อ
อันนี้เสาผู้ใดล่ะ
เสาผมนี่แหละ
บ่
ครับ บัดทีนี้มันเละเละบัดทีนี้แม่นแต่มอเตอร์ไซค์ก็เข้ามาว่าไร
มาบ่ได้แล้ว
อืม
เออหน้าฝนโอ้ย
ดีเท่าใดดินแบบนี้ถ้าได้ดินเหนียวแห้งคัก
<laughs> ดินเหนียวมื่นแล้วเนาะ
ดินเหนียวยากเลยแหล้ว
ได้วิ่งข่าวแล้วบ่
กินแล้ว
ไอ้จงเขาเขาให้นั่นหรอบ่
ชงแล้ว
ไอ้นั่นมันคือตื่นสายเลย บอดหน้ามาดีกว่า
มันถอยหลังมันล่ะเดินหน้าไปปุ๊บมันก็ติดนี่ติดแล้วแต่เขา
เอ้ยนี่เทตรงนี้ก็ได้แซมเดี๋ยวดันมานี่
เท่นี่ละ
เทต่อกันนะก็ได้ว่าตอนนี้
เออก็เอาระดับนี่ก็เท่นี่ละแล้วก็ดันไปง่ายกว่าอีก
เออแต่ว่าเพิ่นมาอะไรกับวัดเท ก่อน
เลยมาเลย เลยลูกพี่ ไปไป เลยไปเลยอีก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  อ๋ออ๋ออ๋อ น่ะ โอ้ เออ ไปรอด โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ